พระโสดาบัน กับพระอรหันต์ต่างกันในการเห็นธรรม ภิกษุทั้งหลาย อุปาทานขันธ์ทั้งหลายเหล่านี้ มีอยู่ห้าอย่าง ห้าอย่างอย่างไรเล่า ห้าอย่างคือ รูปูปาทานขันธ์ เวทนูปาทานขันธ์ สัญญูปาทานขันธ์ สังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด อริยสาวก รู้ชัดแจ้งตามเป็นจริง ซึ่งความเกิดขึ้น สมุทัย ซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ อัตถังคมะ ซึ่งรสอร่อย อัสสาทะ ซึ่งโทษอันต่ำทราม อาทีนวะ และซึ่งอุบายเครื่องออกนิสรณะ แห่งอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกนี้ เราเรียกว่าเป็นโสดาบัน อันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ภิกษุทั้งหลาย อุปาทานขันธ์เหล่านี้ มีอยู่ห้าอย่าง ห้าอย่างอย่างไรเล่า ห้าอย่างคือ รูปูปาทานขันธ์ เวทนูปาทานขันธ์ สัญญูปาทานขันธ์ สังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด ภิกษุรู้ชัดแจ้งตามเป็นจริง ซึ่งความเกิดขึ้น ซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ ซึ่งรสอร่อย ซึ่งโทษอันต่ำทราม และซึ่งอุบายเครื่องออก แห่งอุปาทานขันธ์ทั้งห้า เหล่านี้ดังนี้แล้ว เป็นผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะไม่มีความยึดมั่น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เราเรียกว่า เป็นพระอรหันต์ ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำสำเร็จแล้ว มีภาระอันปรงแล้ว มีประโยชน์ตนอันตามถึงแล้ว มีสังโยชน์ในภพสิ้นไปหมดแล้ว เป็นผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้โดยชอบดังนี้แล สาธุ พระโสดาบัน กับพระอรหันต์ต่างกันในการเห็นธรรม อีกในหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์หกเหล่านี้มีอยู่ หกเหล่าไหนเล่า หกคือ จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ คานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด อริยสาวก รู้ชัดแจ้งตามเป็นจริง ซึ่งความเกิดขึ้นสมุทัย ซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้อัตถังคมะ ซึ่งรสอร่อยอัสสาทะ ซึ่งโทษอันต่ำทรามอาทีนวะ และซึ่งอุบายเครื่องออกนิสรณะ อินทรีย์หกเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน จักตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์หกเหล่านี้มีอยู่ หกเหล่าไหนเล่า หกคือ จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ คานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด ภิกษุรู้ชัดแจ้งตามเป็นจริง ซึ่งความเกิดขึ้น ซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ ซึ่งรสอร่อย ซึ่งโทษอันต่ำทราม และซึ่งอุบายเครื่องออก แห่งอินทรีย์หกเหล่านี้ ดังนี้แล้ว เป็นผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะไม่มีความยึดมั่น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เราเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำสำเร็จแล้ว มีภาระอันปรงแล้ว มีประโยชน์ตนอันตามถึงแล้ว มีสังโยชน์ในภพสิ้นไปหมดแล้ว เป็นผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้โดยชอบดังนี้แล